ไอ้คริสตัลคลับเนี่ยผมเปรียบเหมือนไทยคู่ฟ้าคลับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานที่อโคจร เข้าใจไหม เข้าใจไหม ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหมนายกไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนรับผิดชอบเนี่ย ทั้ง3 ครั้งเนี่ย มาจากความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด
ประเทศไทยต่างจากประเทศอื่นนะไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบผิดชอบอะไรหรอกนะฮะแต่ถึงแม้ว่าดวงเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็แล้วแต่ นะครับตอนนี้ก็คือกลยุทธ์ของฝั่งรัฐบาลก็คือปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ได้ไปไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแต่ถามว่าคนเชื่อไหมคนก็ไม่เชื่อ นะครับแต่มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจเศรษฐกิจของประเทศนะจากการแพร่ระบาดที่ทองหล่อลามมาที่นิมมานนะครับพอนิมมานเสร็จเข้าไปยังโรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะเชียงใหม่ติดลามไปหมดตอนนี้พื้นที่เสี่ยงมีทั้งหมด 41 จังหวัด ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะซึ่งรัฐบาลประกาศปิด 14 จังหวัดเตรียมพร้อมได้เลยนะหลังจากนี้หุ้นส่วนฟังให้ดีนะ ปิดแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเงินเยียวยา รัฐบาลต้องรับผิดชอบเงินเยียวยาคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็น ประเด็นร้อนๆนะครับที่เกิดขึ้นหลายวันที่ผ่านมาผมเดินทางนะฮะก็ถ่ายนอกสตูดิโอวันนี้เข้าสู่สตูดิโอเป็นที่เรียบร้อยเอาละ วันนี้ประเด็นก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้ปรากฏว่านะครับสถานการณ์ของโควิด -19 กำลังบีบรัฐบาล นะครับรัฐมนตรีรัฐบาลก็ขู่ที่จะมีการเอาผิดกับคนเปิดโปงข้อมูลโดยเฉพาะชูวิทย์ที่มีการ กล่าวหาว่าผับแถวทองหล่อ เป็น ตึกไทยคู่ฟ้าของทำเนียบรัฐบาล 2 ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้มีการตรวจสอบและดำเนินคดีในเรื่องนี้
คุณคิดว่าคนธรรมดาเข้าไปในนั้นได้ไหม เช็คบิลโต๊ะหนึ่งมา 50,000 เข้าไปในห้องนี้เป็นแสน ไอ้คริสตัลคลับเนี่ยผมเปรียบเหมือนไทยคู่ฟ้าคลับ เหตุผลที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไร ก็เพราะว่า รองนายกก็ไป รัฐมนตรีก็ไปสสก็ไปผู้ว่า จุดๆก็ไป
ต้องมองบริบททั้งหมดนะเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยบริหารความเข้าใจบริหารความรู้สึกคนให้ได้ ลดความแตกแยกลดความแบ่งแยกกันเป็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ทุกคนคือประชาชนของประเทศนี้ทั้งสิ้นผมเองก็ใช่ ในมุมหนึ่งก็ผมเป็นนักการเมือง เป็นนายกรัฐมนตรีก็ใช่แต่ผมคือประชาชนไหมล่ะ คุณหมอคนนี้เป็นประชาชนไหมล่ะ ทุกคนก็มีสิทธิ์ทุกคนเหมือนกันนั่นแหละเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าก็ต้องกำหนดขั้นตอนและเวลาความเร่งด่วน ความสำคัญต่างๆก็แล้วแต่ใครอยู่หน้างานก็ดูแลเขาหน่อยมั้งหมอเหมอพยาบาลก็ติดเชื้อกันวันนี้ต้องลดความแออัดของโรงพยาบาลให้ได้เราถึงต้องตั้งโรงพยาบาลสนามไงใช่ไหม ไม่งั้นก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลปกติเดี๋ยวไปแพร่เชื้อคนอื่นอีกไม่ได้อันนี้ก็ หารือกันตรงนี้ไปแล้วคราวนี้ได้ตั้งคณะกรรมการโดยพี่หมอคุณหมอปิยะสกลเป็นหัวหน้ากับคณะทำงาน ของกระทรวงสาธารณสุขนะกับหลายๆส่วนด้วยกันเนี่ยของเอกชนด้วยว่าจะทำยังไงในการหาวัคซีนเพิ่มเติมได้นะเรามีกลไกอยู่หลายกลไกด้วยกันอันที่สองเราจะหาการฉีดวัคซีนได้อย่างไรในการร่วมมือด้วยกันที่ผ่านมาขอบคุณ สมาคม โรงพยาบาลเอกชนนะก็ช่วยกันมาตลอดนะฉีดมาด้วยกันนั่นแหละ แต่วันนี้ก็ถ้ามันได้มาเพิ่มมีรู้มาเพิ่มมีอะไรเข้ามาเขาก็ฉีดได้เร็วขึ้นไง จากรัฐบาลเคยต้องฉีดทั้งหมด30ล้านอาจจะลดลงไปวันนี้เราต้องฉีดคนทั้งประเทศประมาณสัก40ล้านมั้งใช่ไหมวัคซีนเราหามาได้35ล้านแต่น้อยก็5ล้านนี่แหละต้องเอาเข้ามาให้ได้ เดี๋ยวต้องไปหารือกันและเอกชนจะเอาไปฉีดได้ไหมยังไงมันมีกติกาเยอะกฎหมายก็มีเนาะ โอเคนะ คือผมก็พร้อมจะลดขั้นตอนแล้วแต่ต่างประเทศก็ไม่ลดขั้นตอนไงขั้นตอนมันมีตามมาตรฐานของมันอยู่ทั้งโลกเขาก็ทำแบบนี้ถ้าเธอไปลดตั้งโน่นแต่ปัญหาว่าเขาจะขายเราหรือเปล่า วันนี้มันแย่งวัคซีนกันอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่งเราไม่ได้ช้าไปกว่าเขาหรอกมีปัญหาหมดอะทุกประเทศอะนะอินเดียก็เป็นผู้ผลิตแอสตราเซเนการายใหญ่ของโลกยังมีปัญหาเลยใช่ไหมผลิตไม่ทันไงเพราะคนติดเชื้อมากขึ้นไง ของเราวันนี้ก็ถือว่ามากจากที่เราเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมก็เท่านั้น แต่ก็สำคัญทุกคนก็ต้องไม่เจ็บไม่ตายเอาง่ายๆรักษาให้ได้ ยาเราพอใช่ไหม พาริสเวียอะไรน่ะ มันสองอย่างนะวัคซีนมันป้องกันการแพร่แต่ก็ไม่ใช่ 100% นะ เพียงแต่โอกาสมันเพิ่มแรงภูมิต้านทานในคนขึ้นไปใช่ไหม มันก็เป็นยากหน่อย เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานที่อโคจร เข้าใจไหม เข้าใจไหม ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหมนายกไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะ
ไปแต่ที่โคจร
ที่โคจรก็ยังแทบไม่ได้ไปเลย10 กว่าปีไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเนี่ย ไม่เคยไป แหมไอตอนหนุ่มๆมันคนละเรื่องมั้งแต่ไม่เป็นขนาดนี้
และนี่นะครับที่สำคัญก็คือว่าก็อยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์อีกนั่นแหละ เพราะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บุคลากรคนในรัฐบาลที่ไปติดกันมานั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายความไม่เจ็บช้ำน้ำใจกัน แต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความจริงมีเรื่องราวเนี่ยนะครับมีโครงการสารพัด โดยเฉพาะโครงการใหญ่สุดนี่นะครับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ย นั่นแหละครับโควิดมันทำความจริงให้ปรากฏ แต่ผมพยายามที่จะไม่อธิบายถึงคนอื่น เพราะผมเองก็เห็นว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนรับผิดชอบเนี่ย ทั้ง3 ครั้งเนี่ย มาจากความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด บอกคนอื่นว่ากาดอย่าตกเกิดครั้งแรกก็อยู่ในพื้นที่ ในการกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น ในสายการบังคับบัญชา ไม่ใช่สายบังคับบัญชาโดยทางอ้อมนะครับ แต่เป็นสายบังคับบัญชาโดยทางตรง ถ้าไปติดในอุทยานแห่งชาตินี่ครับผมจะโทษรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่นี่ไปติดเนี่ยนะครับในการดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายความมั่นคงทั้งสิ้น และรวมกระทั่งนี้นะครับของกองทัพในเวลานั้น ถามว่าพลเอกประยุทธ์รับผิดชอบอะไร มันจึงเป็นวันเวลาสงกรานต์ของความวิปโยค แทนที่คนไทยก็จะมีความสุขกันเนี่ย บางจังหวัดไปต้องกักตัวเนี่ยนะครับ14 วันบ้าง10 วันบ้าง ใครเขาจะกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมเมียเยี่ยมลูกเยี่ยมสามีได้ล่ะ มาจากความหย่อนยานของใคร พลเอกประยุทธ์บอกอะไรเกิดก็ต้องเกิดบัตโท ไอ้นั่นก็คือชะตากรรมของคนไทยนะ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีความเป็นอคติใดๆแต่ว่าบ้านเมืองนี้หรือว่าในโลกอารยะทั้งหลายเนี่ย ผู้นำต้องมีความรับผิดชอบ นี่โควิด -19 นี่นะครับ ภายใต้การดูแลของพรกฉุกเฉินโดยพลเอกประยุทธ์มีอำนาจสูงสุดเนี่ย ปีนี่นะครับ เกือบร่วมเดือนแล้ว1 ปีกับเกือบร่วม1 เดือนแล้ว ประเทศอยู่ภายใต้การดูแลนี่นะครับอย่างเบ็ดเสร็จของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 เหลวเป๋ว ใช้ไม่ได้ ไม่ได้มีความนี่นะครับสลดรับผิดชอบ สะกดเป็นไหมล่ะคำว่ารับผิดชอบเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยนะครับปล่อยปละละเลยหน่วยงานเนี่ยนะครับปล่อยให้เกิดโควิด -19 ระบาด รอบสองเนี่ยนะครับถือว่ามันผิดพลาดถึงที่สุดต้องรับผิดชอบแล้ว นี่จนกระทั่งรอบที่3เคยเห็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เศักดิ์สยามชิดชอบนะครับซึ่งก็ป่วยโควิด -19 วิกิลีกฮะก็มีการขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลเป็นรัฐมนตรีรายแรกในประวัติศาสตร์ที่ติดโควิด -19 ตอนนี้สื่อมวลชนต่างๆก็ไปถามนายกรัฐมนตรีเรื่องของความเชื่อมั่นหลังจากรัฐมนตรีติดโควิด -19 เสียเองนะครับในขณะที่ ไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้ นะครับต้องรู้เอาเองเป็นพื้นที่อโคจรไม่ควรจะไปผมไม่ไปกว่า10ปีแล้วประมาณนั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายค้านนะครับรวมทั้งฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองก็เรียกร้องให้มีการปรับรัฐมนตรีฮะเรียกร้องให้มีการขับไล่ นะครับศักดิ์สยามก็ส่งทนายเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดีย กล่าวหาเขานะฮะซึ่งปรากฏว่าเขายืนยันนะฮะว่าไทม์ไลน์ไม่ได้เดินทางไปยังผับดังกล่าวแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีตำรวจจำนวนมากติดโควิด -19 นะครับในผับ นะครับแล้วก็ในสถานที่ที่ไปตรวจตามผับนะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพมหานครทั้งทองหล่อทั้งนี่แถวย่านนิมมาน นะครับตอนนี้ลามไปยังอัยการจากอัยการกำลังเข้าสู่สื่อมวลชน นะครับโควิดกลายพันธุ์นะครับคราวนี้มาจากอังกฤษต้นสายปลายเหตุหรือแพร่ระบาดในฝั่งของยุโรปจนส่งผลทำให้ยุโรปเอง ไม่ยอมที่จะให้คนที่เดินทางจากอังกฤษเข้าประเทศของตนเอง การแพร่ระบาดรอบนี้เป็นระลอกที่3นะครับตอนนี้ก็มีคำสั่งให้ปิดสถานบริการทั้งหมด 41 จังหวัดเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา 14 วันและสถานบริการใกล้เคียงกันก็ใช้อำนาจของแต่ละจังหวัดนะครับดำเนินการสั่งปิดคนที่เดินทางมายังพื้นที่เสี่ยง ก็ให้ทำการกักโรคเป็นเวลา 14 วัน นะครับตอนนี้ นะครับรัฐบาลเนี่ย ความวัวไม่ทันหายคือความม็อบนะไม่ทันหายความควายก็มาเข้าแทนนะรัฐมนตรีก็ติดโควิด นะครับประเด็นตอนนี้คนเชื่อไหมประชาชนเชื่อไหมประชาชนไม่เชื่อ ประชาชนเชื่อมั่นรัฐบาลไหมประชาชนขาดความเชื่อมั่น นะครับต้องอธิบายเชิงสังเคราะห์ว่าประชาชนขาดความเชื่อมั่นจริงๆนะครับเพราะอะไรตำรวจนะที่อยู่ใกล้ชิดรัฐมนตรีก็ติดโควิด -19 รัฐมนตรีก็ติดโควิด -19 นะครับแล้วก็รัฐมนตรีคนอื่นเกือบกว่า10คนนะฮะก็ต้องไปทำการกักโรคตรวจสอบมาแล้ว ไม่เป็นโควิดเป็นลบแต่ก็ต้องทำการกักโรค นะครับในเชียงใหม่ฮะคนใกล้ชิดนะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นายวงนายเวรก็ติดโควิด -19 ก็ตำรวจเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นอัยการก็ติด นะครับไปเที่ยวสถานบริการย่านทองหล่อมาขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็ติด นะฮะสายพันธุ์นี้ เข้ามายังประเทศไทยได้อย่างไรฮะไปติดจากฝั่งยุโรปโผล่เข้าไปยังฝั่งเขมรเขมรกำลังติดหนักและสุดท้ายหมอเขาหาจนเจอว่า ติดเข้ามาจากคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามายังประเทศไทยตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะแบบนี้น่าจะเกิดจาก การไม่ได้กักโรคหรือกักโรคแล้วเกิน14วันแล้วเข้ามายังประเทศไทยก่อนหน้านี้รัฐบาลประกาศ ที่จะไม่มีการกักโรคจะใช้นะฮะพาสปอร์ตวัคซีนใครฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วเดินทางเข้ามา ก็ไม่ต้องฉีด วัคซีนเพิ่มไม่ต้องกักโรคเข้ามาเลยจะเปิดที่ภูเก็ต นะฮะที่แรก ผมเรียนไปแล้วมันเป็นหลักคิดที่ผิดตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดระลอกที่3ในฝั่งยุโรปบราซิลหนัก 4,000 กว่าอินเดียหนักมาก นะครับในสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะเบาลงแต่ก็ยังหนักเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เกมมันกำลังบีบรัฐบาลโควิดกำลังบีบรัฐบาล นะครับพลเอกประยุทธ์ก็เหนื่อยละนะตอนนี้วิธีการตอบโต้ในเชิงกลยุทธ์ก็คือว่าจะเอาผิดชูวิทย์นะครับบอกว่าชูวิทย์พูดเนี่ยผิดไหมถ้าผิดก็เอาผิดเลย นะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานชูวิทย์พูดมาแล้วเนี่ยชูวิทย์ได้ไปที่เหตุเกิดเหตุไปเห็นไปอะไรไหมชูวิทย์ไม่ได้เห็นหรอกชูวิทย์ก็เขาเล่าว่านะไม่แปลกใจอธิบาลก็จะดำเนินการ นะครับส่วนคนที่ออกมาเล่ามีคนนั้นคนนี้มันนี่ได้ไหม พอให้มายืนยันตัวตนก็ไม่มา สื่อที่มีปัญหากับศักดิ์สยามก็ตอนนี้ก็มาเปิดโปงศักดิ์สยามซัดกันคนละหมัด นะครับไปไปมามาเรื่องโควิด -19 กลับกลายเป็นเรื่องของการเมือง ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยก็เรียกร้องขับไล่ศักดิ์สยามให้ลาออกให้พ้นจากตำแหน่งทันทีโน่นนี่นั่นต้องแสดงความรับผิดชอบ นะครับศักดิ์สยามก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปที่บริเวณผับดังกล่าวนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไปแล้วนะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศสุดท้ายก็ลาออกแต่อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยต่างจากประเทศอื่นนะไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบผิดชาติอะไรหรอกนะฮะแต่ถึงแม้ว่าดวงเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็แล้วแต่ นะครับตอนนี้ก็คือกลยุทธ์ของฝั่งรัฐบาลก็คือปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ได้ไปไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแต่ถามว่าคนเชื่อไหมคนก็ไม่เชื่อ นะครับแต่มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจเศรษฐกิจของประเทศนะจากการแพร่ระบาดที่ทองหล่อลามมาที่นิมมานนะครับพอนิมมานเสร็จเข้าไปยังโรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะเชียงใหม่ติดลามไปหมดตอนนี้พื้นที่เสี่ยงมีทั้งหมด 41 จังหวัด ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะซึ่งรัฐบาลประกาศปิด 14 จังหวัดเตรียมพร้อมได้เลยนะหลังจากนี้หุ้นส่วนฟังให้ดีนะ ปิดแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเงินเยียวยา รัฐบาลต้องรับผิดชอบเงินเยียวยาคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหนเงินไม่พอ ก็บอกว่าจะต้องขึ้นแวตขึ้นแวตก็ไม่ได้ประชาชนไม่พอใจก็จะไปกู้เอาละสิ ตอนนี้ในภาพรวมนะครับในเชิงงานสังเคราะห์เกมมันกำลังบีบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ยากมากขึ้นม็อบก็รวมตัวกันเป็นกลุ่ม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 คนบอกว่าอุ้ย นะฮะจตุพรพรหมพันธ์เคลียร์ได้แล้วนะฮะตอนนี้หยุดแล้วจตุพรหยุดการเคลื่อนไหวเป็นการชั่วคราวหยุดที่ไหนจตุพรไป โพสต์เฟซบุ๊กแต่ไม่ออกมาบนชุมนุมบนถนนนะยังคง ไลฟ์สดในการโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนั่นหมายความอย่างว่าอย่างไรในเชิงสถิติมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการแตกหักในเชิงสถิติจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 16 เป็นต้นไปวันที่ 6 เมษายนไล่ไปเลยแหละนะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง 5 ประการพอเกิด 5 ประการนี้จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเรียกเมษาจลาจลและ จะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายอีกรอบในเดือนพฤษภาคม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน 70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช